กลับเข้าสู่ช่วงของ Science for Future ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็จะเป็นพูดถึงเรื่องของอิฐบล็อกตัวต่อนะคะที่เป็นการเพิ่มมูลค่าเศษยางเกรดต่ำนั่นเองค่ะสำหรับจะเป็นเพิ่มอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยค่ะทางด้านของคุณพิเชษฐ์นะคะชัยพานิชผู้อำนวยการสถาบันวิจัยยางกรมวิชาการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวค่ะถึงเรื่องของสถานการณ์ยางพารานะคะแล้วก็การต่อยอดผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาตินั่นเองค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีการเยี่ยมชมอาคารแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางภายในสถาบันวิจัยนะคะพร้อมกับมีการสาธิตการทำผลิตภัณฑ์ยอดฮิตค่ะอย่างอิฐบล็อกตัวหนอนอิฐบล็อกตัวต่อค่ะสำหรับปูพื้นสนามพื้นอาคารนะคะซึ่งงานวิจัยนี้ค่ะเป็นการเพิ่มมูลค่าเศษยางเกรดต่ำนะคะจากสถาบันวิจัยยางพาราจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะซึ่งจำหน่ายได้กำไรนะคะบอกว่าได้กำไรถึงเท่าตัวหากขายในเชิงพาณิชย์ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดในสกู๊ปนี้กันเลยค่ะ
นายพิเชษฐ์ชัยพานิชผู้อำนวยการสถาบันวิจัยยางกรมวิชาการเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราได้พูดคุยถึงสถานการณ์ยางพาราและการต่อยอดผลิตภัณฑ์ยางธรรมชาติซึ่งนายพิเชษฐ์ได้พาเยี่ยมชมอาคารแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางภายในสถาบันวิจัยพร้อมทั้งสาธิตการทำผลิตภัณฑ์ยอดฮิตอย่างอิฐบล็อกตัวหนอนยางพาราโดยแนะนำในทุกขั้นตอนให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชมกันโดยนางสาวอุมาพรบุญนิธินักวิทยาศาสตร์ประจำสถาบันวิจัยยางพาราจังหวัดฉะเชิงเทราได้กล่าวถึงในสถาบันวิจัยยางพาราจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้ได้มีเศษยางเกรดต่ำหรือเศษยางที่ขายไม่ได้ราคาเป็นจำนวนมากเพื่อไม่ให้เสียประโยชน์นักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ในสถาบันจึงคิดหาวิธีการแปรรูปยางเกรดต่ำให้เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับยางพาราหนึ่งในนั้นก็คือการนำยางเกรดต่ำมาทำเป็นอิฐบล็อกตัวหนอนหรืออิฐบล็อกตัวต่อซึ่งเป็นการใช้สำหรับปูพื้นสนามหรือพื้นอาคาร โดยนางสาวอุมาพรได้อธิบายว่าการทำอิฐบล็อกตัวหนอนจากยางพาราประกอบไปด้วย3ขั้นตอนด้วยกันโดยขั้นตอนแรกเป็นการนำเอายางพาราและนำส่วนผสมต่างๆเช่นสารที่ทำให้ยางคงรูปสารเร่งปฏิกิริยาสีสารกระตุ้นปฏิกิริยาสารป้องกันการเสื่อมสภาพและสารตัวเติมเข้าสู่เครื่องผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันจากนั้นจึงมีการนำเข้าสู่เครื่องรีดแผ่นที่สามารถปรับให้มีขนาดหนาบางตามความต้องการได้ซึ่งในส่วนของการทำอิฐตัวหนอนจะต้องทำแผ่นยางให้มีความหนาประมาณ1เซนติเมตรก่อนแล้วจึงนำมาตัดให้เป็นรูปร่างด้วยคัตเตอร์ก่อนที่จะนำเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายเพื่อปั๊มขึ้นรูปให้เป็นชิ้นงานอิฐบล็อกตัวหนอนตามที่ต้องการ ซึ่งอิฐบล็อกตัวหนอนแต่ละตัวนั้นจะต้องใช้ยางพาราอย่างน้อย 750 กรัมต่อแผ่น และมีต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 25 บาท แต่ถือว่าเป็นการแปรรูปที่คุ้มค่า เพราะการปูพื้นในพื้นที่ 1 ตารางเมตร ที่จำเป็นต้องใช้อิฐบล็อกถึง 20 ตัวนั้น ในตลาดขายอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน จะมีราคาขายอย่างต่ำ 1,000 บาท ซึ่งถ้าแข่งขันในราคาที่เท่ากัน อิฐบล็อกยางพาราจะจำหน่ายได้กำไร 1 เท่าตัว แต่ขณะที่สถาบันวิจัยนั้นยังไม่มีการผลิตขาย มีแค่การผลิตเป็นต้นแบบตามที่รัฐบาลสั่งการ อย่างไรก็ดีนอกจากจะนำยางพาราเกรดต่ำมาเพิ่มคุณค่าเป็นอิฐบล็อกตัวหนอนสำเร็จแล้ว โดยทางสถาบันวิจัยยางยังจัดทำให้มีผลิตภัณฑ์จากยางพาราขึ้นมาอีกหลายชนิด ทั้งที่รองแก้วยางพารา ตุ๊กตาตั้งโชว์จากยางพารา โมเดลผลไม้จากยางพารา และพวงกุญแจรูปสัตว์จากยางพาราเป็นต้น ซึ่งได้มีรูปทรงน่ารักและมีน้ำหนักเบา ซึ่งนางสาวอุมาพรได้เผยว่าผลิตภัณฑ์ในลักษณะนี้จะใช้เทคนิคในการทำที่แตกต่างจากอิฐบล็อกตัวหนอน โดยจะนำเศษยางพาราไปปั่นให้เบา จนเป็นฟองคล้ายครีมก่อน แล้วค่อยมาขึ้นรูปทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ได้นั้นมีน้ำหนักเบา
ขอบคุณคุณสรนันท์เขื่อนเพชรนะคะ เราได้เห็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่น่าสนใจแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
ที่จะมาเป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งทางเลือก ให้สำหรับคนที่กำลังประสบปัญหาเรื่องของราคายางตกต่ำเราคงจะต้องร่วมมือกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำภาคของผู้ผลิตเองณวันนี้ก็อาจจะประสบปัญหาในเรื่องของราคายาง อาจจะไม่ออกมาในรูปแบบของการรู้สึกว่าน่าพอใจมากนักกับปัญหาราคายางที่เกิดขึ้นณเวลานี้
ค่ะ
ในส่วนของกลางน้ำนั้น กระบวนการในการถ่ายทอดองค์ความรู้ต่างๆ การเชื่อมต่อกว่าที่จะทำให้ราคายางพารานั้น สามารถที่จะครองใจพี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพาราได้ เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร หรือเราจะมีการหยิบนำเรื่องของนวัตกรรมมาผนวกใช้ แล้วก็แก้ไขปัญหาแบบนี้ได้อย่างไรบ้างนั้น เราคงจะต้องช่วยกันดูแลกันตลอดไปนะคะรวมถึงในส่วนของปลายน้ำหรือแม้กระทั่งในส่วนของหน่วยงานต่างๆ
ค่ะ
ทางภาครัฐ ณวันนี้ค่ะมีงานนวัตกรรม งานวิจัยต่างๆ มากมายหลากหลาย รอคนที่มีกำลังที่อยากจะมาช่วยเผยแพร่ แล้วก็ส่งเสริมให้ธุรกิจต่างๆ นั้นสามารถที่จะดำเนิน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ อย่างงานนี้อิฐบล็อกตัวต่อน่าสนใจมากเช่นเดียวกัน สามารถที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าเศษยางเกรดต่ำเวลาที่เพาะปลูกอะไรขึ้นมาแล้ว แล้วไม่ได้เกรดไม่ได้คุณภาพเท่ากับทิ้งเข้าไป
ค่ะ
หรือว่านั่นคือของเสีย เรียกง่าย ๆ ก็คือขยะแต่ณวันนี้มีงานนวัตกรรมที่จะมาช่วยรองรับ
ค่ะ
สิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่แทบจะเรียกว่าเป็นของเหลือทิ้งของเหลือใช้แล้ว เรามาช่วยกันสร้างเรามาช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้เกิดงานดีๆ แบบนี้ ให้งานนวัตกรรม ให้งานวิจัยนั้นถูกผลักดัน แล้วก็นำมาใช้ได้อย่างแท้จริง วันนี้เรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในส่วนของ Most News นะคะ น่าเสียดายค่ะที่เวลาของเรานั้นหมดลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ วันนี้เราสองคนทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ